สวัสดีครับผมพอโคโลโก Official ครับ พอตื่นนอนมาแล้วเราก็อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็เดินมาหาอะไรกินนะครับ นี่เป็นร้านประจำนะครับ เป็นร้านที่กินตลอดนะครับ เพราะว่าไม่มีร้านอื่นแล้ว <laughs> นะครับ พี่น้องปิ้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 งจะอะไรนะครับ มีอะไรกิน นี่พี่น้องครับ โอ้น่ะ มันจะมีปิ้งปลาดุกนะแล้วก็มีเอาแค่นี้ครับ มีส้มตำด้วยนะครับตรงนี้ ส้มตำกับนี่พี่น้องครับ มีส้มตำด้วย แต่เราไม่กินส้มตำนะครับ เรากินอืมกล่องนะพี่น้อง อันนี้ก็จะมีนะครับป๊าดอหย่างแม่มันอยากขนมเส้นบ่
ค่ะ
ต้มเส้นพร้อมตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง ส้มตำอร่อยมากนะครับโลโก้มากินบ่อย เอาอันนี้ครับข้าวเหนียวห่อหนึ่งวันนี้เราไม่กินเยอะนะครับ นี่พี่น้องขออนุญาตครับผม แล้วเราก็ได้แนวกินนะครับ และพี่น้อง กินยามมื้อเช้า สวยเช้าส่ำสวย สวย สวยส่ำแลงนะครับ เราเดินมาครับ เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่พี่น้อง ถึงแล้ว กินข้าวแซ่บบ่พันยังพอ นี่ครับ เราก็จะมาอาสมของเรา นี่ตึ๊ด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 สวัสดีครับผมพอกับโลโก้ครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ขออนุญาตตั้งกล่องแป๊บหนึ่งนะครับทักทายกันนะครับผม สวัสดีสวัสดีดัดทุกท่านเลยนะครับ มาแล้วเดี๋ยวจะกินมากกินเขาก็จะขึ้นไล่ครับผมณเวลาตอนนี้ล่าสุดเลยนะครับ นี่ ปิ้งนะครับผม ปิ้งเอ่อปิ้งแหนมแล้วก็ปิ้งไก่อ่าเพิ่นมีแก้วให้พร้อมนะครับร้านนี้ดีดีกินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง มากินน้ำโลโก้ครับสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับผมพี่น้อง แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับ พี่ๆอย่าลืมนะครับวันที่ สิบเจ็ด นี้เรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับหมอลำเพลินลำเพลินนะครับ งานไหลเรือไฟท่าขอนยาง พี่น้องไม่กำลังใจกันนะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่เด้พี่น้องครับ เป็นงานใหญ่นะครับ เป็นงานใหญ่เลย แล้วก็หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ จัดเต็มรูปแบบมาก ถือว่าพี่น้องมาให้กำลังใจบัตรราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนนะครับ พี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆ ซื้อบัตรกลุ่มปิดผู้ใดบ่ได้มาเดินทางมาบ่ได้ไกลๆนะครับ บัตรกลุ่มปิดราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนนะครับพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับผมในวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ มื้อมื้อนี้เราพี่น้องนะท่าขอนยางแล้วเราก็จะเดินสายนะครับจาก สิบเจ็ด สิบแปด เดินทาง สิบเก้า งานอยู่พิจิตรบอกพี่น้องครับนะครับ ตามคิวที่นะคุณพ่อพยาบาลทางหมอลำเพชรลำเพิ่นได้แจ้งไปนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทุกทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับแล้วพี่น้องครับ เอานี่จะกินเขาก็พี่น้องพบพอกันในไลฟ์สดโลโก้นะครับ อีกเอ่อน่าจะประมาณบ่ายอยู่นะครับผมบ่ายบ่ายนิดๆนะครับทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องโลโก้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วพี่น้องครับพ่อพ่อแม่ทุกทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจงานไหลเรือไฟวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับผมพี่น้องครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวพบพ้อกันในไลฟ์สดหรือคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็หลายสิ่งหลายอย่างเตรียมของนะครับ วันนี้ก็จะได้จัดของนะครับ จัดของเต็มของ นะครับ คือให้ลังใส่ลังได้ลังใหญ่สองลังจะดีมากนะครับ สอบๆก็คือให้ลังได้จากสองลังใส่น้ำกันเนาะพี่น้องครับ อ่า ส่วนลังที่มัน ลังที่มันไม่จำเป็นของที่ไม่จำเป็นก็จะไม่เอาไปเยอะนะครับ เพราะว่าเราเดินทางไกลด้วย เอาความง่ายความสบายก็สิมีเต็นท์มีผ้าปูมีชุด ชุดร้องชุดรำชุดเต้นต่างๆนะครับ จัดรองเท้ารองเท้าต่างๆ หลายสิ่งหลายอย่างครับ นะพี่น้องนะครับผมให้กำลังใจกัน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พบพ้อกันในวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ งานไหลเรือไฟท่าขอนยางนะครับ พี่น้องเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณพี่น้องที่ซื้อบัตรแล้วนะครับ แล้วก็อีกอ่าอีกไลฟ์สดเย็นนี้นะครับ เราไลฟ์สดการกุศลนะครับ ร่วมสร้าง โรงเรียน โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือนะครับ ที่สร้างซอยสร้างที่เขาไปเปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องครับพี่น้องมากับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ร่วมกันสร้างร่วมกันทำบุญได้นะครับ ที่ช่องทางไลฟ์สดของหมอลำเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องครับ มากินข้าวโลโก้นะครับ ได้เนาะกินมาพี่น้อง มากินข้าวมีหอบักพริกด้วยครับนี่ มีลูกโดดด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะกินว่าได้ <laughs> นะครับผม เอาขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องครับ พบพ้อกันในไลฟ์สดหรือคลิปต่อไปนะครับ ให้กำลังใจวันที่ สิบเจ็ด จัดเต็มนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วกันว่าหลายๆครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พบพ้อกันใหม่ในไลฟ์สดอีกไม่อีกอีกประมาณนี้นะครับ ทานข้าวอะไรเสร็จโลโก้จะขึ้นไลฟ์สดนะครับ พบพ้อกันในไลฟ์สดพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจร่ำรวยสวยงาม สวัสดีครับ นะครับพี่น้องก็นี่นะครับ ของเรา เต้น อันนี้เราก็ต้องซื้อถุงปุ๋ยนะครับ มาใส่ แล้วก็อันนี้ก็จะเอาเอาใส่ลัง ก็จะมีเสื่อสาดอีกนะครับ อันนี้ก็ต้องเอาไปไว้ปูปูรองนั่งนะครับ ต้องเก็บของหลายอย่างรองเท้าต่างๆ นี่เราก็เอาเปมาแล้ว เปนอน นี่นะครับ เอาเปนอนมาแล้ว อันนี้ก็จะได้เอาไปด้วย แต่ว่าคือสิบ่มีเวลานอนนะแต่เอาไว้เอนหลังนะครับ อันนี้ก็จะไปไว้เอนหลัง อืม อันนี้เป็นของที่เราจะต้องเอาไปชุดอย่างต่างๆนะครับ เบาะนั่ง เกิบรองเท้าแล้วจะได้เคลียร์มื้อนี้ให้เบิดครับ เอาใส่ลังให้เบิดเนาะพี่น้องนะครับ